อีตะวันหนึ่งโจ๊กถุงกินเลย
อุ๊ย น่ารักเนาะ
เนอะน่ารักน่ารัก
แล้วมันเข้ามาโรงงานได้ยังไงอะ
ไปมานั่งเสาไฟอยู่
ลงมาต้อง
ตัวใหญ่มาก สีสวยมากเลยเนาะ
ตัวผู้ใช่ไหมน่ะ
ไง
เฮ้ย
ตัวผู้
มันวน
<laughs>
นี่ไง เอ๋ ถ่ายรูปดิ เขาถ่ายกันเลย
เรียบร้อย เรียบร้อยมีแต่รูปลิง
เข้าไปใกล้ๆสิคะ
ต้องมีจูด้วย
มันหิว มันหิว
ที่หลักไม่นั่งช่วยฉันด้วยน่ะ
เดี๋ยวก็อีกนี่ นี่เรา
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะคะเนี่ย
โยนโยนโยนนมให้มันกินด้วยด้วย
กินว่าละเท่า
มาจากไหนไม่รู้เนาะ
ใส่กับไข่ไฟ
ยังไม่เกินนี้วะมันวิ่งขึ้นไป
เออตัวนั้นแหละ มาเมื่อสามวันก่อนมั้ง
เข้ามาในโรงงานเลยนะคะเนี่ย
ทำบาบาบอ ไปรถ ไปทำบาบาบอ
โรงงานที่นางทำงานนะคะทุกคนขา
ไปลูกไปนะมอ เดี๋ยวไปส่งเขา
ไม่รู้ว่ามันเข้ามาได้ยังไงนะคะ
แต่ว่าอยู่บางนาน
มันน่าจะมาจากเขาฉกรรจ์หรือไม่ก็หลุดมาจากคนเลี้ยงนะ
ต้องไปเขาจะกัน
นะคะสีสวยมากเลยค่ะ
บ่ไปเขาจะกันเดี๋ยวเขาจะกันมาหลาย บาบาบอ
อย่ามาวิ่งกัดนางนะคะ
บาบอ
นางกลัวค่ะ
นี่อยากว่าเร็ว มีอะไรให้กินอีกไหม
เยาวายผลอะไร ไลฟ์สด แล้วเขาก็เลยมาจับ
นี่ไปไลฟ์สดแล้วเขาก็จับ
นี่ค่ะ สาวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ทำงานของเอวายค่ะนะคะ
เยวายไลฟ์สด งานจากไปดู เดี๋ยวก็จะมาจับลิงดูดิ
ให้ดูนะคะบรรยากาศค่ะ โอ้มันเข้ามาแล้ว โอ้มันเข้ามา มันขอกินใช่ไหมอ่ะ
นี่กับมันอยากกิน
กบมันขอกินอีกแล้วอ่ะ อุ้ยทำไมมันเชื่องจังเลยคะทุกคนค่ะ มันเชื่องมากเลยค่ะ
ไม่อยากทำงานอ่ะ
อยู่ในโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็คงจะมาจับค่ะ ก็คงจะมาจับไปปล่อยนะคะทุกคนขา
เยอะถ้าหน่อยไม่ชอบ
อืม น่ารักอ่ะ อุ๊ย มันเข้ามาใกล้เลยนะคะทุกคน มันเข้ามาใกล้เลยค่ะ นะคะ มาจั่งใดบ่ บ่รู้นะคะทุกคนขา นางย้านค่ะ แต่ว่ามันเชื่อง เชื่องค่ะ อืม น่ารักอะ อ้าย อุ๊ย ๆ ๆ ๆ อุ๊ย อุ๊ย มันแย่งค่ะ อุ๊ย อุ๊ย มัน มัน มันจะแย่งนะคะ มันจะแย่งจากกระเป๋าค่ะ ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าในกระเป๋า อุ๊ย กัดไหมอะ นางกลัวค่ะ นางต้องรีบถอยห่างนะคะ นางต้องรีบถอยห่างค่ะทุกคนขา เบิ่งค่ะ เบิ่งว่าเขาจะไปใดนะคะ ตากแดดค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ้าย น่ารักอะ อืม รปภ.มานะคะทุกคนขา รปภ.มาถ่ายค่ะ ต้องโดนจับแน่ๆ ลิงตัวนี้นะคะ โดนจับ ต้องโดนจับไปปล่อยนะคะทุกคนขา เพราะเป็นพื้นที่ของโรงงานเนาะ ไปแล้วนะคะ ถ่ายให้ดูเฉยๆค่ะ นี่ค่ะบริเวณรอบๆนะคะ ไม่เคยถ่ายนะคะ ให้ดูค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ